สวัสดีครับวันนี้ SJ Gadget จะมารีวิวสินค้าเป็นกระสอบทรายแบบแขวน 100 cm ตัวนี้นะครับทำจากผ้า PU อย่างดีนะครับผมการเดินตะเข็บด้ายของเรานะครับ เย็บอย่างแน่นหนานะครับ หนังด้านในเราก็จะปุเป็นผ้าลักษณะเหมือนผ้าไนลอนอย่างดีนะครับ วิธีการใส่ก็คือเราสามารถใช้เศษผ้าตัวนี้ยัดเข้าไปให้เต็มตัวกระสอบนะครับ แต่เราไม่ได้ขายเศษผ้านะครับผมเราจะมีชุดโซ่ตัวนี้ให้ไปด้วยนะครับ เอาไว้คล้องสำหรับเอาไว้แขวนนะครับ เวลาท่านต้องการใช้งานที่จะเอาไว้ซ้อมเตะซ้อมต่อยนะครับ ตัวเนื้อผ้านี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นผ้ากันน้ำอย่างดี ไม่ต้องกลัวว่าจะติดเหงื่อ ติดคราบน้ำแล้วจะเป็นคราบตามกระสอบนะครับ อันนี้จะเป็นชุดโซ่ให้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราไปยึดจุดที่ท่านต้องการจะยึดนะครับ ผมนี่เมื่อยึดเสร็จแล้วนะครับ ตัวกระสอบของเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนื้อผ้าของเรานี้กันน้ำนะครับ กันละอองน้ำเวลาท่านใช้ซ้อมเตะหรือต่อยนะครับ มีเหงื่อออกมาตัวนี้ไม่ต้องตัวคราบเหงื่อจะติดไปที่ตัวกระสอบทรายของเรานะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แถมทั้งหมด 8 รายการ รายการที่ 1 ที่จะแถมก็มีนวมชกมวยนะครับ รายการที่ 2 ก็จะเป็นผ้าพันมือนะครับสำหรับเด็กตัวนี้เราก็จะแถมให้ไปด้วยนะครับ รายการที่3นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้ารัดฝ่ามือนะครับ ตัวนี้ วิธีการใส่ก็คือใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ เอาไว้ใส่ซ้อมชกเปล่าๆก็ได้หรือใส่กับนวมก็ได้นะครับ รายการที่ 4 จะเป็นสายรัด ข้อมือนะครับ ตัวนี้เราก็จะแถมให้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่นะครับ เท่ๆหรือเอาไว้ใส่ซ้อมชกเบาๆกับนวม หรือกับผ้ารัดข้อมือเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับผม รายการที่5นะครับก็จะเป็นผ้ารัดข้อเท้านะครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่นะครับ เวลาท่านเอาไว้เตะกระสอบทรายนะครับ กลัวเท้าของท่านจะเจ็บนะครับ รายการที่6นะครับจะเป็นโซ่แขวนกระสอบทราย ตัวนี้เราก็ใช้ไปด้วยนะครับ ขาดไม่ได้เลยไม่งั้นกระสอบทรายจะยึดไม่ได้นะครับผมรายการที่7นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพุกยึดผนังนะครับ เราก็จะแถมให้ไปด้วยนะครับ ลูกค้าไปทำการเจาะแล้วยึดกันเอาเองนะครับผมรายการสุดท้ายรายการที่8นะครับ เราก็จะแถมตะขอเกี่ยวให้ไปด้วยนะครับผมสนใจนะครับติดต่อสั่งซื้อแอดไลน์นะครับพิมพ์ SJ Gadget หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0917203425 SJ Gadget สวัสดีครับ